สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพูดคุยแบบสบายๆในวันนี้ครับ เคยสังเกตไหมครับว่า เวลานอนเปิดหน้าต่างเหนือหัวนอน บางครั้งเราจะฝันร้าย ถูกผีอำ หรือรู้สึกเหมือนมีใครมาดึงขา หลายคนเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกัน จนกลายเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ห้ามนอนให้หัวอยู่ตรงหน้าต่าง แล้วมันจริงไหมครับ ว่าเพราะผีหรือเพราะวิญญาณเร่ร่อนมาหลอก หรือจริงๆแล้วมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน หรืออาจเป็นเพราะจิตใจของเราเองตามหลักพุทธธรรมที่สอนไว้ในพระไตรปิฎก วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปด้วยกันทีละตอนครับ เริ่มจากมุมมองของวิทยาศาสตร์ก่อนนอนที่อธิบายว่า ทำไมลมเย็นพัดเข้าศีรษะอาจทำให้ฝันร้ายได้ จากนั้นเราจะไปต่อกับความเชื่อพื้นบ้านไทยที่เตือนกันมาหลายชั่วอายุคน แล้วจึงเข้าสู่มุมมองทางพุทธศาสนาที่อธิบายความหมายของความฝันและความสัมพันธ์กับกรรมและสภาพจิตใจ ปิดท้ายด้วยข้อแนะนำจากพระอาจารย์และแหล่งธรรมะร่วมสมัย ที่จะช่วยให้เรานอนหลับอย่างสงบและไม่ฝันร้าย เชิญทุกท่านผ่อนคลายหายใจลึกๆแล้วค่อยๆฟังไปด้วยกันนะครับ ทำไมเปิดหน้าต่างเหนือหัวนอนยามค่ำคืนแล้วมักฝันร้าย ที่นอนหลับโดยเปิดหน้าต่างเหนือหัวนอนเห็นดวงดาวและแสงไฟระยิบระยับตลอดคืน แต่พอตื่นเช้ามากลับเล่าฝันร้ายแบบขนหัวลุก เช่นฝันว่ามีคนมาทับหลัง หรือมีใครมาดึงขากลางดึก แล้วตื่นมาพบว่า รู้สึกตัวไม่ค่อยสบาย รู้สึกกลัวๆผวาซะเอง หลายคนในบ้านหรือเพื่อนของเราที่เคยเจอผีอำผีดึงขาแบบนี้ จะเป็นเพราะผีมาจากหน้าต่างที่เปิดไว้จริงๆหรือ เรามาชวนคิดกันครับว่าเกิดจากอะไร อธิบายได้ไหมทั้งจากหลักวิทยาศาสตร์เชิงนอนหลับ ความเชื่อโบราณและมุมมองทางพุทธศาสนา ผมเองเคยนอนห้องที่มีหน้าต่างเปิดลมเย็นลอดมาตลอดคืน ตอนตื่นเช้าก็เล่าให้คนในครอบครัวฟังว่า ฝันว่ามีคนตายมาเดินตามตลอดคืนครอบครัวก็หัวเราะ พูดเล่นกันว่า ผีบุเรงนองมาเยี่ยม แต่เราก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมแปลกทำไมถึงฝันแบบนั้นกันนะ ถ้าเอาวิทยาศาสตร์มาอธิบายก็อาจพูดเรื่องคลื่นสมอง REM ร่างกายเย็นหรืออะไรก็ตาม แต่คนรุ่นปู่ย่าตายายของเราจะเล่าในแง่ความเชื่อไว้ว่า บ้านใครที่มีความอัปมงคล ผีอาจมาก่อกวนในฝัน แล้วถ้ามุมมองจากฝั่งพุทธศาสนาล่ะ เขาจะสอนเรื่องความฝันอย่างไร เราจะไม่เน้นผี แต่จะเน้นว่าจิตใจเราก่อนนอน ส่งผลต่อความฝันอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เราจะลองไปหาคำตอบในมุมมองนี้กันทีละด้าน ระหว่างทางก็มีเรื่องเล่าและข้อคิดดีๆ ให้เราเข้าใจง่ายๆ เช่น ถ้ารู้ว่าฝันร้ายเพราะความหิวหรือหนาวเย็นของร่างกาย ช่วยได้ว่าควรระวังอะไร หรือถ้ารู้ว่าจิตใจโล่งสงบกว่ามีเมตตา ก็จะน่าหลับฝันดีขึ้น ลองมาปรับใช้กันดูนะครับ วิทยาศาสตร์ของการนอนในทางวิทยาศาสตร์ การนอนหลับไม่ได้เหมือนปิดทีวีลงแล้วดับสมองไปนอนเฉยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะของคลื่นสมองและกิจกรรมทางร่างกายตลอดคืน ร่างกายเราจะเข้าสลับระหว่างหลับไม่ลึก และหลับลึกหรือฝันหลายรอบตลอดคืน คลื่นสมองในช่วง REM sleep จะคล้ายกับตอนตื่นมาก จึงเกิดความฝันชัดเจนขึ้น แถมร่างกายจะผ่อนคลายจนแทบไม่เคลื่อนไหว ถ้าเกิดบางทีมันยังอยู่ในสภาวะ REM แต่เราตื่นซะก่อน สมองยังทำงานอยู่แต่ขยับร่างกายไม่ได้ ก็จะเกิดอาการผีอำที่หลายคนชอบเล่า เช่นเห็นคนมาทับ หรือตัวเองถูกจับให้ขยับไม่ได้ ในกรณีฝันร้ายหรือลมพัดที่หัว นอกจากเหตุการณ์การหลับผิดปกติแล้ว สภาพแวดล้อมก็สำคัญนะครับ ถ้าในหัวอากาศเย็นเกินไป หรือมีลมพัดแรงเข้ามา ร่างกายจะปรับตัวอุณหภูมิไม่ทัน ทำให้ตื่นบ่อยหรือฝันสะดุ้งได้ งานวิจัยด้านการนอนบอกว่า ถ้ารู้สึกหนาวระหว่างหลับ ความฝันอาจพลิกเป็นฝันร้ายได้เหมือนกันครับ เช่นผ้าห่มหลุดหรือหน้าต่างเปิดโชยมาลมหนาว ก็เหมือนเป็นสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัส ปลุกให้ฝันเนื้อหาตื่นตระหนก การวิจัยจึงแนะนำว่าควรรักษาอุณหภูมิห้องให้สบาย ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปก่อนนอน คลื่นสมองก็มีผลเช่นกันครับ ช่วงเริ่มหลับคลื่นจะลดความถี่เหมือนคนผ่อนคลาย ในขณะเดียวกันอุณหภูมิภายในร่างกายเริ่มลดต่ำลง ถ้าเราเครียดหรือวิตกกังวลก่อนนอน คลื่นสมองจะถี่ขึ้น มีอารมณ์บางอย่างปะปนในจิตใจ กระทบต่อคุณภาพการนอนทำให้เข้า REM ไม่ลื่นไหล หรือฝันร้ายได้ง่ายกว่าเดิม บางอาการทางร่างกาย เช่น ตะคริวขณะนอน ก็อาจทำให้ฝันเห็นภาพว่ามีใครมาบีบขาได้ แม้ว่าจะฟังดูไสยศาสตร์ แต่จริงๆแล้วร่างกายก็ยังรับรู้ความเจ็บปวด และเอามาปะติดปะต่อเป็นภาพฝันด้วย ลองคิดดูครับว่าช่วง REM สมองเราทำงานใกล้เคียงเวลาตื่น แต่มือขาเราแทบลุกไม่ได้ ถ้าเกิดความรู้สึกใดๆ เช่นหายใจติดขัด เสียงลม กระแสลมหนาวมาโดนใบหน้า สมองก็จะสร้างความฝันจากความรู้สึกนั้นต่อเนื่อง คล้ายๆกับการจินตนาการของเรา การศึกษายังพบว่าผู้ที่นอนไม่พอหรือเป็นโรคนอนไม่หลับ จะมีโอกาสเกิดสภาวะผีอำหรือหลอนง่ายกว่า เพราะนาฬิกาชีวิตถูกรบกวน จึงเข้า REM ขณะตื่นมากขึ้น ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า จากมุมวิทยาศาสตร์ฝันร้ายจากการเปิดหน้าต่างที่เย็น นั้นเกิดจาก 1. อุณหภูมิร่างกายและคลื่นสมองที่เปลี่ยนแปลง 2. ระยะการนอนที่แทรก REM แบบครึ่งหลับครึ่งตื่น ทำให้รู้สึกตัวขยับไม่ได้ และ 3. ตื่นจากสภาวะฝันร้ายโดยกระทบการนอนโดยรวม เช่นต้องผูกขาเพราะตะคริว สมองก็รับรู้ความรู้สึกนั้นมาใส่ในฝันเป็นต้นครับ เหล่านี้เป็นเหตุผลทางแพทย์ที่พบเจอได้บ่อยๆ และผู้เขียนเจอบ่อยเหมือนกันนั่นแหละครับ ความเชื่อพื้นบ้าน ถ้ามองจากมุมมองความเชื่อพื้นบ้านไทย ตอนนอนจะต้องระวังตำแหน่งและทิศต่างๆมากมาย ไม่ใช่แค่ประตูหรือหน้าต่างก็ได้ฟังนะครับ หลายความเชื่อบอกว่า ใต้ขือบ้านหรือใต้คาน เป็นที่สถิตของผีบ้านผีเรือน ถ้าเผลอนอนใต้ขือก็อาจถูกผีทับ ปวดหลังหรือผีอำได้ คนโบราณจึงห้ามเด็ดขาด นอกจากผีอำแล้วยังเล่ากันว่า คนที่นอนใต้คานมักฝันร้ายบ่อยๆ หรือเจ็บไม่สบายที่ไม่ทราบสาเหตุ หลายคนว่าเป็นกลวิธีโบราณ ให้คนไม่เอียงศีรษะชนขือบ้านด้วย แต่เชื่อเถอะครับ ความกลัวอย่างนั้นอาจกลายเป็นฝันร้ายไปเอง ข้อห้ามข้อต่อมาคือ ห้ามนอนตรงกับเสาบ้าน เพราะเชื่อกันว่าใต้เสา มีผีหมู่บ้าน หรือเทพเจ้าประจำเสา ถ้านอนบังเสาก็อาจเจอฝันร้ายหรือผีอำ อีกข้อคือ ห้ามนอนหันเท้าตรงกับประตู เพราะประตูเป็นทางผ่านของผีวิญญาณตามตำนาน เท้ายันประตูเป็นคำพูดติดปากที่พูดถึงการนอนหันเท้าออกพอดีทางเข้า หากทำแบบนั้นก็ถือว่าเชิญวิญญาณเดินเข้ามาในห้องได้ง่าย อาจทำให้ผู้นอนฝันว่าเจอคนแปลกหน้าหรือถูกตามไล่ ที่ดังมากอีกอย่างคือ หัวนอนหันไปทางทิศตะวันตก เพราะเชื่อว่าทิศนี้เป็นทิศคนตาย โบราณจึงถือว่าถ้าหันหัวนอนทางนั้นจะเจ็บป่วยหรือมีผีอำตามมากัน คนจึงนิยมหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออกหรือเหนือนะครับ ส่วนทิศใต้ก็มีคำเตือนว่าข้างมากับอาถรรพ์ก็ควรเลี่ยง เพราะจะถูกลวงฝันเสียสุขได้เหมือนกัน นอกจากนี้หลายชุมชนยังมีนิทานสั้นๆ เกี่ยวกับผีวิญญาณเร่ร่อน ที่เข้ามากินตามหน้าต่าง ประตูหรือเสา ยกตัวอย่างเช่นตำนานของยายสองตาที่บ้านทุ่ง ใครคนนั้นถ้าเผลอนอนใต้หน้าต่าง ยายจะไปปลุกให้สะดุ้งตอนดึกจนใจสั่น แล้วมาบอกเสียงแผ่วว่า ข้าคือผีไม่มีญาตินะจ๊ะ เป็นเรื่องเล่าสอดแทรกเตือนให้คนระวังวิญญาณก็มี แม้ไม่ได้การันตีความจริง แต่ใครนอนใต้หน้าต่างตามเรื่องเล่าก็มักจะเล่าเสียงเบากลัวๆว่าเจอผีมาทัก แล้วได้ยินเสียงกรนเหมือนคนป่วย สรุปว่าในความเชื่อแบบไทยจึงมักสอนไม่ให้เปิดช่องทางผนัง หรือโครงสร้างเหนือศีรษะเวลานอน เพราะถือว่าเป็นทางผ่านของผีมาตามหากบาปหรืออาภัพ ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางหรือผีประจำบ้านคอยปกปักรักษาอยู่ใต้เสาและคาน ถ้ากระทบที่ไหนการนอนก็ไม่สงบ อย่างไรก็ตามควรเข้าใจว่าเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าสืบทอดกันมาไม่ใช่เรื่องพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นสีสันของวัฒนธรรมไทยที่ช่วยตีความฝันในมุมหนึ่งให้เราฟัง มุมมองทางพุทธศาสนา ทางพระพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมที่พูดถึงเรื่องฝันไว้มากครับ แต่ไม่ได้บอกว่าผีมาหลอก มุ่งเน้นที่จิตและกรรมที่สะสมไว้ เช่นในคัมภีร์วิภังคสูตร หรือที่เรียกว่าพระวินัยปิฎก มีการแบ่งเหตุให้เกิดฝัน4อย่าง คือธาตุกำเริบ อารมณ์ที่เคยได้สติก่อน เทวดาส่งสัญญาณ และบุพนิมิต ตามคำสอนนั้น ถ้าฝันเพราะธาตุกำเริบ เช่นกินของไม่ย่อย เหนื่อยล้า หรือเพราะเห็นภาพเดิมจากความเคยชิน มักเป็นเพียงภาพว่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องจริง เรื่องฝันที่เกิดเพราะบุพนิมิต คืออารมณ์กามเก่าที่ทำไว้ในอดีตมาแสดง จะมีความจริงอยู่บ้าง เช่นเรื่องพระแม่ของพระโพธิสัตว์ หรือพระเจ้าตักศิลา เคยฝันเป็นนิมิตบอกเหตุในคัมภีร์ ยิ่งไปกว่านั้น พระพุทธเจ้าทรงแยกฝันเป็น5ประเภท ในมิลินทปัญหา ในพระไตรปิฎกเชิงอภิปรัชญา ได้แก่ธาตุกำเริบ กรรมเก่าหรือบุพนิมิต เทวดาสื่อ กระแสจิตตัวเอง และอื่นๆ โดยชี้ว่า วิญญาณทั่วไปมาเล่นให้คนฝันเจาะจง ควบคุมไม่ได้ นอกจากนี้ในพุทธศาสนามีคำสอนแนวจิตปรุงแต่ง ว่าใจของเราระหว่างนอน มีบทบาทอย่างมาก หลายพระอาจารย์สอนว่าจิตหลอกจิต นั่นหมายความว่าความฝันมาจากเนื้อหาที่เอามาปรุงแต่งก่อนนอนหลับ ยกตัวอย่างจากคำสอนของอาจารย์ชัยณพลที่เล่าไว้ว่า ถ้าหากเราหมกมุ่นกับเรื่องใด เช่นทะเลาะกับแฟน เพียงจิตยังคิดเรื่องนั้น ฝันก็จะกลายเป็นการทะเลาะกันในฝันต่อเนื่อง อาการเจ็บป่วยหรือความกลัวของเราถูกสมองนำมาขยายเป็นภาพ หรือปรุงแต่งอย่างพิสดารขึ้น การนอนหลับด้วยจิตสงบ เบิกบานกว่า ก็ย่อมส่งผลให้ฝันไม่รุนแรงหรือสดใสกว่า ดังนั้นในมุมมองพุทธศาสนา ผีในฝันไม่ใช่ผีตัวจริง แต่เป็นภาวะที่จิตของเราผลิตภาพและความรู้สึกจากความกลัว กรรมหรืออารมณ์ต่างๆที่อยู่ในใจมากกว่า เมื่อเราทำใจดี ทำกรรมดี หรือละทิ้งความโกรธ โลภ หลง ก่อนนอน จิตก็จะถูกปรุงแต่งไปในทางที่ดีขึ้น ย่อมนำไปสู่ความฝันดีตามไปด้วย ตัวอย่างพระธรรมโบราณจึงเตือนให้ระวังใจให้ดี มิฉะนั้นความกลัวหรือบาปกรรมจะปรุงแต่งอารมณ์ และส่งผลให้ฝันร้าย หากเข้าใจเช่นนี้ก็จะช่วยให้เรามองฝันร้ายเป็นกระจกสะท้อนจิตใจมากกว่าเป็นฝีมือผีจริงๆนะครับ คำแนะนำจากพระอาจารย์ธรรมะร่วมสมัย สำหรับผู้ที่ฝันร้ายบ่อยๆ หลายพระสายปฏิบัติธรรมก็มีคำแนะนำง่ายๆ ให้ลองทำก่อนนอน เช่นสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยสั้นๆ ด้วยนะโม3จบ หรือกล่าวคำบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก่อนนอน ก็เป็นการน้อมจิตให้อยู่กับกุศล การสวดมนต์บทสั้นๆ ไม่จำเป็นต้องยาวมาก แค่ทำให้รู้สึกว่ากำลังคิดถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่ในใจ ก็ช่วยเคลียร์ความคิด และให้ความสงบมาแทน นอกจากนี้การแผ่เมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่นสัก 2-5 นาที ก็เป็นวิธีที่พระอาจารย์สายวิปัสสนาแนะนำ โดยเมตตาต่อตนเองก่อนจึงแผ่ไปถึงคนอื่นหรือสัตว์ทั้งหมด จิตใจจะค่อยๆผ่อนคลายความตึงเครียด ความกลัวลดลง ยิ่งก่อนนอนลองนึกถึงคนที่เรารักในใจ และอธิษฐานให้เขาปลอดภัย จิตเราก็จะเบาสบายขึ้น มากกว่าจินตนาการถึงสิ่งน่ากลัวในความมืด อีกเทคนิคหนึ่งคือการฝึกสมาธิสั้นๆ ให้ใจนิ่งขึ้นก่อนนอน เช่นนั่งสมาธิ 5-10 นาที หายใจเข้าออกลึกๆ ตั้งสติที่ลมหายใจ หรือพระพุทธคุณง่ายๆ อาทิ พุทโธ หรือจิตติ ตามแนวสายวิปัสสนา จะช่วยลดความฟุ้งซ่านได้ ด็อกเตอร์พระภาวนาวิริยคุณ แห่งวัดพระธรรมกายเคยกล่าวว่า หากนอนหลับด้วยจิตที่สงบ สมองก็จะผลิตคลื่นสมองในแบบที่นอนหลับสนิทได้ง่ายขึ้น คล้ายกับคนที่อยู่ในอารมณ์เมตตาปลอดภัย สุดท้ายคำสวดป้องกันผีหรือบทสวดมนต์กรรมฐานสั้นๆ ก็ยังเป็นที่นิยม เช่นคาถายันเก้า หรืออภัยปริตยะถายันตังเป็นต้น ซึ่งเป็นการให้ความศรัทธาช่วยให้ใจแข็งแรง ว่าถ้าหากมีผีจริงๆ ก็คงสู้พุทธคุณหรือเมตตาไม่ไหว สรุปคือหลายพระอาจารย์และครูบาอาจารย์สายสงฆ์วัดปฏิบัติธรรม แนะนำเราปรับสภาพจิตก่อนนอน ด้วยการระลึกถึงกุศล การขอโทษหรืออโหสิ และทำจิตให้ผ่องใส เช่นการตั้งนะโมสามจบหรือภาวนาอิติปิโส ก็เหมือนเป็นการชำระใจ การฝึกจิตหรือสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน จะช่วยนำความสงบเข้าสู่ใจ และตามงานวิจัย สุขสงบก่อนนอน ก็ส่งผลให้ฝันดีและตื่นขึ้นมาเบิกบานยิ่งขึ้นครับ สรุป3วิธีง่ายๆ ปรับสภาพห้องก่อนนอน ปิดหน้าต่างและควบคุมอุณหภูมิห้องให้ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป เช่นปิดแอร์ในขณะอุณหภูมิพอดี หรือนำผ้าห่มใส่มือให้ความอบอุ่น เพื่อให้ร่างกายจะได้นอนหลับสบาย ไม่สะดุ้งตื่นจากความหนาวเย็น ฝึกสมาธิเมตตาก่อนนอน ใช้เวลา 5 นาทีสุดท้ายก่อนนอน นั่งสมาธิหรือแผ่เมตตาให้ตัวเองและครอบครัว คิดถึงผู้ที่รักแล้วอธิษฐานว่าไม่มีใครทุกข์ การทำเช่นนี้ช่วยให้จิตใจสงบ ลดความกลัวและความฟุ้งซ่าน จะได้ไม่พาไปสู่ฝันร้ายง่าย สวดมนต์สั้นๆ กราบไหว้พระรัตนตรัย3จบ และสวดบทสั้นๆ เช่น อิติปิโส คำสรณะพระพุทธเจ้า หรือบทแผ่เมตตา เพื่อล้างวิงวอนและเสริมกำลังใจ ฝึกสติให้อยู่กับความศรัทธาเล็กๆ เหล่านี้ก็จะช่วยให้หลับสบายขึ้นได้เช่นกันครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังจนจบครับ หวังว่าจะได้ไอเดียและข้อคิดไปลองปรับใช้ก่อนนอนกันนะครับ ฝากติดตามช่องธรรมดี Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมแชร์ประสบการณ์กันบ้างในคอมเมนต์ ใครเคยฝันว่าถูกผีอำหรือผีดึงขาบ้างมาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ